สวัสดีครับผมเอกจาก AutoRoute นะครับ วันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับ สัญญาณกันขโมย รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เป็น All New Super One Way กล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับ กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กับรถมอเตอร์ไซค์ msx นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด หนึ่งสองห้า SF นะครับอันนี้โฉมใหม่ปี สองพันสิบหก นะครับ อันนี้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าการทำงานเขาทำงานกันยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเจ้าของรถ เชิญมาใกล้ๆด้วยแล้วกันนะครับ แนะนำวิธีการใช้งานดูจากในส่วนของที่เป็น ปุ่มกดก่อนนะครับ รีโมทเรามีด้วยกัน สี่ ปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่มล็อก ปุ่มที่สองคือปลดล็อก ปุ่มที่สามนี่ใช้สำหรับในการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นรูปสายฟ้านะครับ แล้วก็เป็นรูปกระดิ่งนี้สำหรับเรียกหรือค้นหารถ นะครับ เวลาเราล็อกเนี่ยนะครับ เราสามารถล็อกด้วยกันสองระบบ ระบบแรกเป็นระบบคือล็อกแบบมีเสียงนะครับ แบบที่สองคือล็อกแบบเงียบนะครับ ดูแบบแรกก่อน ล็อกแบบมีเสียงนั่นคือกดปุ่มล็อกเพียงแค่ครั้งเดียว นะครับ พอเรากดไปนะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่ามีไฟเลี้ยวกระพริบด้วย ตรงนี้เราติดตั้งในส่วนของไฟนะครับ แอล อี ดี บอกสถานะการล็อกไว้ เมื่อเรากดนะครับ ล็อกปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะไม่ติดทันทีนะ รออีกสักแป๊บนึงตัวนี้ติดขึ้นมา แสดงสถานะแล้วว่ารถตอนนี้ล็อกอยู่ เวลาโจรเห็นโจรรู้ เอ้ย มีการขโมย เวลาเรากลับมาที่รถ อุ๊ย ยังล็อกอยู่ ตรงนี้บอกสถานะให้เรารับทราบนะครับ เวลาใครโดนรถนะครับ จะร้องเตือนก่อนในอันดับที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเผื่อ มีการโดนอย่างต่อเนื่องเนี่ย รถจะร้องลั่นเลย อ่า วิธีการใช้งานที่ถูกต้อง ถ้าหากมันร้องยาวแบบนี้ ร้องลั่นแบบนี้ ให้เรากด ล็อกซ้ำลงไป ให้กดล็อกซ้ำนะ อ่า หลายท่านหลายคนเนี่ยใช้ใช้งานการขโมยผิดพลาด คือถ้ารถร้องร้องลั่นแบบเมื่อสักครู่ไปกดปลดล็อก ผลคือเสียงหยุดเหมือนกัน แต่ว่าการขโมยนั้นถ้าเรากดปลดล็อกมันจะหยุดไปด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ถ้ามีการร้องลั่นใหม่ ผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งเรากด ล็อกซ้ำลงไป เสียงหยุด และการขโมยยังคง ทำงานอยู่ ยังคงล็อกให้เราอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถ ยังคุมรถเราอยู่ ยังป้องกันรถเราอยู่นะครับ การกดล็อกนี่จะเป็นการเช็คด้วยว่ารถเรานั้นถูกขโมยหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นการกระแทกรถเรามานั่งรถเราเล่นเฉยๆจนรถร้องลั่นยาวขึ้นมาแบบสักครู่นี้เนี่ย เรากดล็อกซ้ำเสียงมันจะหยุดลงได้ แต่ในกรณีที่โจรนะครับทำการแทงเบ้าลูกกุญแจเราเพื่อที่จะ ขโมยรถแบบนี้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นเหล็กแหลมของโจรแล้วกันนะครับ เราแทงเข้าไป นะครับ แล้วก็บิดไปที่ออน จะเห็นนะครับว่า ไฟเมื่อกี้ติดและดับลง นั่นหมายถึง สตาร์ทไม่ได้แล้วตัดหมดนะครับ ไม่ดับนะ ติดแล้วติดเลย เช่นเดียวกันลูกค้า ผมแนะนำไว้ว่าถ้าร้องลั่นยาวให้กดล็อกใช่ไหม เป็นไงครับ กดดู คราวนี้รถไม่หยุด กดดูครับ รถไม่เงียบ รถยังคงดังอยู่ ต้องกดปลดล็อกเท่านั้น รถถึงจะหยุดเสียง เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างที่กันขโมยบอกเรา ถ้าคนมาขยับรถเราเล่น หรือมาขยับรถเราออกจากลานจอดจนรถเราร้องเสียงลั่นเมื่อสักครู่นี้ เรากดล็อกซ้ำไปปุ๊บมันจะหยุดได้ เสียงมันจะเงียบลง แต่ถ้าเป็นในกรณีที่โจรมาบิดเบ้า ตรงนี้เราอยู่ห่างไกลออกไปเราได้ยินเสียงรถเราร้อง เรากดล็อกเพื่อเช็คดูว่ารถเรายังเป็นไงบ้างอยู่ใช่ไหมกดไปปุ๊บคราวนี้ดันไม่หยุดเสียง นั่นหมายถึงว่าไม่ไม่ได้แล้ว เราอยู่เฉยไม่ได้แล้ว รถเรากำลังโดนขโมย ให้วิ่งมาที่รถเลยนะ อย่าเพิ่งไปกดปลดล็อกจากระยะไกลไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเราเวลาที่รถเราโดนขโมยเนี่ย เบ้าเราจะอยู่ที่ออน ถ้าเรายังไม่เห็นรถเราไปกดปลดล็อก ไฟมันจะครบวงจรทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่ารถเราโดนขโมยอยู่ ปล่อยมันร้องไปก่อน แล้ววิ่งมาที่รถ ถึงรถแล้วค่อยกดปุ่มปลดล็อก มันถึงจะเงียบนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะ นี่คือล็อกแบบมีเสียง ล็อกอีกแบบหนึ่งคือล็อกแบบเงียบ หรือล็อกแบบปิดเสียง นั่นคือการกดล็อกตัวนี้สองครั้ง แบบนี้ครับ กดต่อเนื่องเลย ตึ๊บตึ๊บแบบ double click เมาส์ ไฟกระพริบบอกสถานะแล้วว่ารถล็อกเรียบร้อย ล็อกแบบเงียบหมายถึงยังไง เวลาโดนรถ รถจะไม่มีเสียงร้องครับ มันจะมีแค่ไฟกระพริบของไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระพริบขึ้นมาบอกเราเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เตือนไว้เลยว่าอย่าไปล็อกเงียบนะครับ ในจุดที่เป็นที่สุ่มเสี่ยงหรือที่ไม่ปลอดภัย อย่างเช่นไม่มียามเฝ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะเวลาที่โดนรถเนี่ยรถจะไม่ร้องรถจะเงียบ ถ้าไปจอดสมมุติไปจอดใต้โลตัสซึ่งเป็นที่สุ่มเสี่ยงรถหายสูงมาก ตอนนั้นไม่มียามเฝ้านะครับ มันจะไม่ร้องนะครับ ใช่ไหมถ้าเราล็อกเงียบ มีสุ่มเสี่ยงที่จะโดนเข็นออกไปได้นะครับ รถเนี่ยถ้าเราล็อกเงียบมันจะร้องอยู่ได้กรณีเดียวเท่านั้นคือตอนที่โดนแทงเบ้ากุญแจเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวติดละร้องเลยเพราะฉะนั้น จากที่บอกล็อกเงียบดังกรณีเดียวเท่านั้นคือตอนที่บิดกุดเบ้า และเช่นเดียวกัน ได้ยินเสียงรถร้องอยู่ กดล็อกซ้ำยังไงก็ไม่หยุด นั่นหมายถึงรถคุณโดนแทงเบ้ากุญแจ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราสามารถจะล็อกเงียบได้อย่างเดียว และปลอดภัยหน่อยก็คือในส่วนของ ลานจอดรถตามห้างที่มีการยื่นเก็บบัตรจอดรถ เก็บเงินค่าจอดเรานะครับ ตรงนั้นมียามเฝ้าตลอด รถจอดจำนวนมาก เราจอดล็อกเงียบไว้เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งแล้วรถมันจะร้องขึ้นมานะครับ ปุ่มถัดไปเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจเลย แต่ว่าตรงนี้ต้อง on engine ต้อง on ไว้ เกียร์ต้องว่างนะครับ การสตาร์ทคือการกดปุ่ม สายฟ้านะครับสองครั้ง รถจะติดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจ สามารถขับขี่ได้ครับ ยาว รถจะไม่มีการหน่วงเวลาหรือจะดับลง การสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ไม่สามารถดับด้วยกุญแจได้นะ ใส่กุญแจเข้าไปแบบนี้ ดับไม่ได้ ถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทคือปุ่มสายฟ้าตรงนี้ เราต้องดับด้วยปุ่มปลดล็อก คือสตาร์ทด้วยรีโมทต้องดับด้วยรีโมทนะครับ ก็คือปุ่มปลดล็อก กดปุ๊บดับเลย นะครับ แต่เบื้องต้นผมแนะนำก่อนว่าการสตาร์ทด้วยรีโมทบ่อยครั้งนั้นไม่ดีต่อแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ แบตจะหมดเร็วเสื่อมไวนะครับ ตรงนี้ถูกออกแบบมาเมื่อเวลาที่เบ้ากุญแจเราถูกทำลาย และเราใช้ตัวนี้ มันไม่สามารถที่จะ on ไฟให้ใช้งานได้ ตรงนั้นเนี่ยเราถึงมาใช้ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทอีกทีหนึ่งนะครับเขาออกแบบมาเพื่อตรงจุดนั้นไม่ได้ออกแบบมาใช้แทนกุญแจนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการค้นหารถนะปุ่มสุดท้ายปุ่มที่สี่นะครับ เราไปจอดที่ไหนเนี่ยเราล็อกคอให้เรียบร้อย จากนั้นเราล็อกรีโมท นะครับ แล้วก็เดินออกไปเมื่อเราเห็น ไฟกระพริบแล้วเราก็เดินจากรถเราไปได้แล้ว กลับมาในลานจอดจำไม่ได้ว่ารถเราจอดอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ เราก็กด กระดิ่งตัวนี้ จะมีไฟเลี้ยวด้านท้ายด้านหน้าตัวรถ ถ้าเราเจอรถเราอยู่ในตำแหน่งไหนแล้ว ให้เรากดนะครับ ปุ่มล็อก มันจะหยุดเสียงลง และจะสังเกตได้ว่ารถเราก็คงยัง ล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาถึงรถแล้วค่อยกดกดล็อก นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการใช้งานรีโมทกันขโมย AutoRoute นะครับ คือ ถ้ารถมีเสียงร้องรถเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราจะกดปุ่มล็อกอย่างเดียวเท่านั้น และ เราจะมากดปุ่มปลดล็อกหรือคลายล็อกเมื่อยืนอยู่ข้างรถแล้วนะครับ เป็นวิธีการใช้งานอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง สุดท้ายครับ ถ้าเผื่อเราไปจอด หน้าเซเว่น อารมณ์อาจจะรีบหน่อย ไม่ได้ล็อกรีไม่ได้ล็อกรีโมทไม่ได้ล็อกคออะไรก็ว่าไป แล้วโดนแทงเบ้ากุญแจ สมมุติว่านี่คือการแทงเบ้า นะครับ แล้วก็โจรก็สตาร์ทเรา นะครับ หลบหนีไป ตรงนี้นะครับอขอรีโมทอีกอันหนึ่งลูกค้า ลูกค้าสามารถที่จะสั่งดับเครื่องยนต์ ด้วยรีโมทจากระยะไกลได้นะครับ ตัวแรกที่ผมจะสอนก็คือเราสามารถใช้ปุ่มปลดล็อกนะครับ เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ กดปุ๊บ เครื่องยนต์ดับปั๊บเลยนะครับ ได้ไกลถึง สองร้อยกว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ แต่ให้สังเกตใหม่ เมื่อกี้เนี่ยพอเรากดปุ๊บมันจะดับปั๊บ แต่ว่าเรือนไมล์ตรงนี้จะกลับขึ้นมาติดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นโจรเอารถเราไปจริงๆเนี่ย เขาก็จะสามารถสั่งสตาร์ทใหม่อีกที เพราะฉะนั้นปุ่มที่สำคัญสำหรับการขโมยที่เน้นไปแล้วก็คือปุ่มล็อก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโจรเอารถเราไปจริงๆ เราเห็นรถเราถูกโจรขับขี่ไป ให้เรากดปุ่มล็อกครับ ตรงนี้เครื่องยนต์ยังคงติดอยู่ นะครับ แต่ว่ามีเสียงด้วย โจรจะขับไปได้อีกแป๊บเดียว จะดับลง ไฟเรือนไมล์ดับไปแล้วครับ โจรสตาร์ทไม่ติด เสียงไม่หาย จนกว่าเราจะกด ปลดล็อกเท่านั้น ระบบจึงจะกลับมาทำงานเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราเห็นโจรเอาไป มาไอ้โจรบ้าเอ้ยเอารถเราไป เราไม่คงไม่พูดดีขนาดนี้ใช่ไหม เรากดปุ๊บ มันจะขับแว้นไปได้อีกประมาณ ห้า วินาที แล้วเครื่องยนต์ดับลง รอจนกระทั่งโจรทิ้งรถเราไปแล้ว เราไปหาเขา ไปหารถเราเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อก สัญญาณจะเงียบลง ถึงตรงนั้นถ้าเบ้ากุญแจเราเสียหาย เราใช้ตัวนี้บิดไม่ได้แล้ว เราก็สั่งสตาร์ทด้วยรีโมท เพื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ของเรา ไปสอนอหรือจะไปซ่อมที่ศูนย์บริการก็เป็นอีก ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการ ขอบคุณครับสำหรับการรีวิวการใช้งาน รถ Honda msx หนึ่งสองห้า SF ตัวใหม่ครับ สวัสดีครับ